ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ คือภาพของ ต้นอินจันนะครับ ต้นไม้ประจำจังหวัดนครปฐมนะครับ ต้นใหญ่ไหมครับ ท่านทายสิครับ ต้นอินจันอายุ3หรือ4 ปีเนี่ยฮะปลูกที่ไหนครับ ปลูกที่ไหนครับ ปลูกในถังกระถางพลาสติกนะครับ ไม่เจาะรูที่ก้นกระถางนะครับ เจาะที่ไหนครับ มาดูสิครับ เจาะที่ไหน หารอยเจาะก่อนครับ หารอยเจาะก่อนนะครับ เจาะตรงไหนเอ่ย ยังหาไม่เจอครับ เจาะตรงไหน แต่ไม่ได้เจาะที่ก้นกระถางแน่นอนฮะ เจอแล้วครับ เจาะตรงนี้เองครับ สูงจากพื้นดินขึ้นมาประมาณ5 นิ้วครับ 4-5 นิ้ว ดูลุงอ๊อดรดน้ำนะครับ ทุกครั้งที่รดน้ำลงไป นะครับ ปั๊มก็ประมาณ4 ลิตรครับ ไม่สูญเสียไป ไม่ไหลออก นี่นะครับ ประมาณ4 ลิตร ต้นไม้กินหมด 100% ครับ แต่ถ้ารดเกินมากๆ น้ำจะไหลออกเองครับ จึงไม่มีผลต่อระบบราก ให้รากเสียหายเลยนะครับ เพราะ ลองดึงออกมาดูครับ1 ชั่วโมง เขากินน้ำหมดแล้วครับ ไม่ไหลออกนะฮะ แสดงว่าน้ำที่ลดไปสักครู่นี้ ไปตกตะกอนที่ก้น แล้วต้นอินจันก็ ดูดกินขึ้นมาเลี้ยงลำต้น พร้อมแร่ธาตุที่ไม่สูญเสีย มีผลให้ลุงอ๊อดปลูกต้นอินจันได้ แบบนี้เลยครับ